โอ้ย
ได้ยินเสียง
ย้อนไหล คุยสาวใช่ไหม ใช่ไหม คุยสาวใช่ไหม คืนนี้ที่ไหนงานบอลลูนเหรอ เจอกันบนบอลลูนสีนั้นสีนี้ก็บอกไป เดี๋ยวเขาไปไม่ถูก กลับบ้านเลยเดี๋ยวพี่ชายกลับบ้าน
แม็กมาตัวนั้นตัวนี้
ไม่เป็นไร เอ้าผมฝากได้เลยวันนี้ อย่าหาว่าผมพากินสิ จะของกระดกเอากระดกเอา เนี่ยใส่ถุงดำก่อนก็ได้ครับไม่รั่วหรอก ฝนตกแล้ว
เอาละครับมาดูกันตรงนี้คู่ชิงที่3ระหว่างอาฟู FC กับเดอะแรปเตอร์ จะแข่งขันคู่ชิงที่3ในเวลา12นาทีเอ้ย15นาทีครึ่งเดียวนะครับ นี้ยังไม่ครอบครองอยู่ของเลสเตอร์ พาบอลไปถึงบอลล็อกปาดไปที่โอ้โหจับบอลได้อยู่นะครับบอลกระชอกออกด้าน ข้างประตูไปเป็นลูกได้ทุ่ม จะทุ่มเข้ามาโดยเจ้าฟีโน่ทุ่มมาที่ ให้เพื่อนแต่ว่าโดนสกัดบอลออกไปแต่ว่า ผู้มาช่วยสกัดบอลได้ลูกนี้แต่ยังมาเข้าทางแรปเตอร์หมายเลข5หมายเลข9มาที่แมสซี่พอสบอลไปแต่ยังติดเอาแล้วแรปเตอร์ถึงบอลจะพลิกได้ไหมพลิกบอลไปยังไม่ได้มาที่แมสซี่กลางแล้วลูกนี้โอ้โหต้นหนาวต้นหนาวอย่าง เหนียวอยู่ยังไม่หลับ ลองเพื่อน เลดาวโดมาจองโอ้ สกัดออกหลังไปเป็นลูกได้เตะมุมของอาฟู เตอร์เอ้ยอาฟูได้เปิดมุมเข้ามา ลูกนี้ โยนมาลูกนี้โอ้โหยังเข้าทางสกัดออกมา วิ่งมายังมาเข้าทางอาฟู เป็นลูกออกไปได้ทุ่ม ทุ่มยาวไปที่ เพื่อนแต่ว่าโดนบังออกหลังไปเป็นลูกเตะมาจากหน้าประตูของเดอะแรปเตอร์ เตอร์ปาดบอดยาวมาที่หมายเลข9 ส่งไปที่เจ้าเช็ค แต่โดนดาวผู้ตัดบอลได้ลูกนี้เป็นลูก ฟาว เป็นทางอาผู้ได้ฟาวลูกนี้ ฟรีคิก โดย อาผู้ครับมิโตมะ กางเกงยังไม่ถอดเลย รอสัญญาณจากกรรมการครับ สาย นักสู้อาผู้โอ้โหลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียว
วันนี้12 ปีพวกผู้ชายครับ ผมกับพวกฟีฟ่ากับพวกพี่อ้นแหละแต่ผู้หญิงพวกนี้จะเป็นหญิงล้วน ฟีฟ่าจะงงกับ12
ไม่ให้ออโต้ไปใส่ยกทรงก็ได้เป็นผู้หญิง เนี่ยออโต้สนใจใช่ไหมอยากเป็นผู้หญิง ทำไมออโต้ เอ๊ะ นี่เนี่ยทำหน้าหวานทาลิปสติกมาด้วยเดี๋ยวก็เจอเจ้าตังจูบปาก
อืมเอามาไปเถอะ
เนี่ย อุ้ย
เดี๋ยวไปไม่ต้องช่วยแล้ว
เอาแล้วครับมาแล้วป่าไปทำธุระมาแล้วก็
มาเดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวช่วยกันไป ป๋าก็ไม่ต้องพูด
ไม่พูดก็ได้ แล้วเอาเพลงอะไร
คุณจะมีสิไหมคะ
ขึ้นมาร้อง ผมขึ้นมาร้อง ผมขึ้นมาร้องมาผมขึ้นมาร้องมา ให้
นี่เป็นการชิงอันดับที่3นะครับ เป็นการชิงอันดับที่3กับฟุตบอลอาฟูเอ็กเดอะมอลล์เอ็ก
หรือ
พุทโธโชคดีครับ
ใช้ในรายการเขา
อันนี้นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เลยครับนี่ครับคนตั้มฮะคนตั้มนนสูงแกฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ
ว่า
วันที่1วันที่2นะครับสนใจดีทาราฟาร์มเอ็กพิมรับคัพนะครับในรุ่น U12 นะครับสนใจติดต่อได้นะครับเข้าไปที่เพจทาราฟาร์มนะครับ
แข่งที่ไหนครับ
ที่อำเภอโนนสูงครับมะค่าโนนสูงครับ
อ๋อครับ
ตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงนะครับคนตั้มเนาะถูกต้องเนาะ
ครับผม ครับเงินรางวัล
ยังเหลือพื้นที่ว่างอีก3ทีมครับ
มีเงินรางวัลไหมหรือไงี
ม ค่าสมัครแค่ 1,500 เงินรางวัลแชมป์ 15,000 ครับ
โอ้โห
รองแชมป์นี่โห 5,000 เลย
รับกี่ทีมเนี่ย
รับ 24 ทีมครับตอนนี้ได้แล้ว
โอ้โห
21 ทีมครับเหลือ 3 ทีมเท่านั้นครับ
เหลือ 3ทีมเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับคนตั้งฝากประชาสัมพันธ์นะครับสนใจติดต่อได้นะครับ
โอ้ เราสูงไม่ไกลครับ
ครับโนนสูงไม่ไกลครับ
ใครจะได้รางวัลเงิน 15,000 เลยเหรอ
โอ้โหสุดยอดเลยครับค่าสมัครแค่1,000 กว่าบาทแต่เงินรางวัล 15,000 ครับ
โอ้ยแบบนี้อัสสัมชัญต้องนั่นแล้วแหละ
ใช่ครับสนใจไปได้นะครับตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงครับวันที่1วันที่2พฤศจิกายนนะครับ U12 ครับ
ครับผม ไปเอาแชมป์หน่อย
ไปเอาแชมป์หน่อยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ลุงผู้ปกครองสมชายจดไปแล้วครับจดไปแล้ว
จุดยังอ่ะ
จดแล้วจดแล้ว
ไม่ใช่เมาหมดแล้วแหละ
ผมไม่ได้พูด อันนี้ผมไม่ได้พูด
เอาดิ ไม่ได้เมาไม่ได้พูดกันแล้วไป ไม่ผมเห็นกินเพียวๆลูกนี้ยิงโอ้โหต้นหนาวโอ้สกัดไม่ได้อย่างสวยงามลูกนี้
ครับผมสบายดีไหมครับ ครับสบายดีครับเอาสบายดีไหมครับ
ลม เริ่มเย็นแล้วครับ
ลมเริ่มเย็นแล้วครับ
เริ่มจะลงไม่ได้แล้ว
เริ่มจะลงไม่ได้แล้วครับโอ้ขอบคุณครับ
ขอน้ำแข็งหน่อย
โอ้ อ่ะโค้ชเอาป๋าครับป๋าเอาป๋า
นี่มัน
โอ้
อะไรที่มัน
โอ้ขอบคุณครับ
จะเข้าสามกษัตริย์สี่กษัตริย์แล้วไหมเนี่ย
โอ้โหไปต่อแล้วป๋าครับป๋ามีด่านครับแถวนี้
โอ้โห ไม่เป็นไร
ครับป๋ากินเป๊ปซี่
เราไม่ได้ไปทางด่านเกวียน เราโอ้ลูกนี้
โอ้ระวัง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 
โดนสะกิดนิดนึงนะไม่เป็นไร
โดนสะกิดนะครับ โดนสะกิดนะครับ
ครับผมก็ กรรมการให้เป็นลูกแฟล
แปลวคือ
ฟาวเนี่ย
ครับผมโอเคครับตามนั้นครับ
พูดภาษาวัยรุ่นหน่อย
โอเคครับ
น้องแม็กก็บอกมา
โอเค โยนไปแม็กอีก
แม็กก็ไม่พูดไงอ้าว
ไอ้แม็กบอกผมเกี่ยวอะไรวะ
เจ้าทีมอยู่ที่ลูกวันนี้ครับเอาแล้วเปิดซับแม่ปกติจะ
โอ้โห
ไม่พลาดครับวันนี้ก็ยังไม่พลาด
โอเคครับ
น้องภูผาครับสูงยาวเข่าดี
ครับ
น้องคนนี้อายุ10 ขวบนะครับ หน้าไปปั้น เอาแล้วเจ้าเช็คส่งมาที่หมายเลข9หมายเลข9ได้บอลอยู่ที่มิโตมะติดเอาแล้วเจ้าบีมกับหมายเลข9แรปเตอร์ส่งเข้ามาแต่ว่ายังคุกคิดกันอยู่ข้างสนามยังไงเขาอ่อนลงไปแล้วก็แรปเตอร์ได้แล้วนึงปาดบอลมาที่เจ้าเช็คเอาเจ้าเช็ค
มีตรงนั้นแล้ว
อยากได้บอลอยู่พาไปเดี๋ยวไปจะบอกว่าเดี๋ยวไปยิงประตูเองลูกโอเคอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนู ถ้าตรงประตูอย่าทำคอนเทนต์นะลูก
อะไรนะบอกแต่อะไรนะ
อะไร
บอกแต่ต้นไอ้
ต้นหนาว
ต้นหนาวสร้างคอนเทนต์เดี๋ยวจะเดินเรื่อยคอนเทนต์แทน
ไม่ถ้าคอนเทนต์ตรงประตูแล้วโดนพ่อแน่ <laughs> พ่อเขาไม่ดุ พ่อไม่ค่อยดุหรอกลูกหลานพ่อไม่ดุพ่อน่ารัก
ครับผม ครับ ผมเชื่อครับ
เอาละลูกนี้หมูเชื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เชื่อแล้วไป
โอเคครับ
ผมจะได้แล้วไปจะได้ผ่านไปเอาแล้วเอาแล้วแรปเตอร์ปาดบอลกลับมาได้ฟีโน่ไพโน่วิ่งตูดบอลลิ่งกิ้งตามแต่ว่ายังได้อยู่ยังขับเอาไปมิโตมะเข้าไปคืนแต่ว่ามาที่แมสซี่พอสจะไม่ผ่านนะครับมาแล้วนะ ผู้ตัดได้แต่เป็นลูกข้างออกเอ้ยออกข้าง ได้ทุ่มเข้ามาผู้อ้าวใจเย็นลูก โดนดำครับโดนดำได้แรปเตอร์ได้ทุ่มครับฟังกรรมการครับ มีลูกหล่ออยู่คนเดียวครับกลางสนามครับนั่นแหละครับเจ้าของสนามเลยครับเนี่ยฮาวาน่า เดี๋ยวนี้ใครมีคอนเทนต์ดีๆแนะนำได้ครับเดี๋ยวจะมีถ่ายคอนเทนต์มีแจกเสื้อมีอะไรนะครับกดติดตามไว้นะครับฮาวาน่าสเตเดียม
ได้ ครับ
รูปถ่ายสวยๆนะครับถ่ายไปแล้วนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้
ครับ
นะท่านที่ไม่เคยมานะครับห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับแต่ไปเลี้ยวเลียราดตามสวนสาธารณะนะครับไม่ได้โดนปรับแพ้นะครับกำลังจะรับถ้วยถ้ามีกล้องวงจรปิดแจ้งมาว่ามีเด็กในทีมของท่านไปเยี่ยว ในสนามเรียบร้อยเลยนะครับปรับฟาวแพ้ทันทีเลยนะครับ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับห้องน้ำเรามี ถ้าใครจะเล่นน้ำก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ โอเคครับป๋าเชิญ
ครับผม เป็นบอลของ แรปเตอร์ครับ คือทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับเมื่อกี้นี้อย่างเห็นได้ชัดเลยครับในผู้ชิงชนะเลิศอันดับที่1ใน U10 นะครับ ใน U10 นี้แอคชั่นชุดนี่แพ้โปรคิกมาในรอบแรกนะนัดแรกนะแต่ในนัดชิงนี้ก็เป็นฝ่ายชนะและคว้าแชมป์ไปได้นะครับถือว่าทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ
อ้าวแล้วจะบอกทำไมมาถามกูทำไม อ๋อเต๋า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนัดแรกนี่อาฟู
สนใจ
FC นี่เอาชนะแรปเตอร์มาได้นะครับในรอบแรกครับแต่ในรอบชิงชนะเลิศในแข่งขันใจครึ่งเดียวนะครับฉะนั้นนี่ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
ไม่ จะฝากโยเยี่ยวไปทิ้งหน่อย
แข่งขันไปครึ่งเดียวนะครับฉะนั้นนี่เกิดเป็นไปได้หมดครับตอนนี้
จะฝากโยเยี่ยวไปทิ้งหน่อย
กับการชิงอันดับที่3ครับในรุ่น U12 นะครับในคู่ชิงชนะเลิศอันดับที่1นะเตรียมความพร้อมเลยนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญครับพบกับโปคิกอะคาเดมี่นะครับเตรียมความพร้อมเลยครับในรุ่น U12 นะครับ มาต่อได้ครับจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับบางไหวนะบางไหวครับบางไหว
โค้ชแทนบอกว่าอยากได้แชมป์
ตัวแทนบอกว่าได้แชมป์ใช่ไหม
ขอเชื่อขอเจอ
อยากได้ใช่ไหม
หน่อยอยากได้แต่ก็อยากได้แหละ
ครับ อ่ะโอเคครับเราจะต่อเนื่องเลยนะครับเนื่องจากเวลาในสนามนะชิงที่หนึ่งเตรียมรอเลยครับ
ที่หนึ่งใช่ไหม ครับ เวลาไล่มาครับเพราะว่าเราจะมีทีมชาติมาแข่ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับถ่ายทอดสด
ทีม ช่วงเย็นใช่ไหมครับ
ช่วงเย็น
ใช่ครับถูกต้อง
ครับตอนนี้ร้อนอยู่
ครับ ผมเถียงสักคำไหมล่ะป๋า
ก็
พูดแล้วมองหน้าผมผมไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว
มองนิดนึงนั่งกันกันสองคนจะมองหน้าใครมองแม็กก็ไม่แม็กก็หันหลังให้
เออก็ได้
เอาละครับเป็นลูกฟาวล์ไปแล้วครับลูกนี้ ฟีโน่หรือเปล่า ฟีโน่ฟาวเปล่า
นี่ครับนี่
ถ้าฟีโน่ฟาวให้ใบเหลืองเลย
ทำไมครับ
ก็ให้เฉยๆเนี่ยให้เอากลับบ้านไปนอน
อ้าว
<laughs> ลูกชายแม่ยุ
ลูกชายไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ครับคนนี้หล่อหล่อ สาวเยอะไม่ต้องห่วงสตอรี่เอาแล้วครับแรปเตอร์ได้ฟรีคิกลูกนี้หมายเลข14สูงยาวกว่านี้ที่บอลโอ้โหแปะไปให้ปาดมาให้แปดซี่บอลกลางครับโอ้โหคิดช้าไปหน่อยไม่งั้นโดนมิโตมะเข้าไปบล็อกแล้ว
ครับ
เรียบร้อยเป็นลูกได้ทุ่มของแรปเตอร์ ทุ่มยาวมา อันนี้ U12 แรปเตอร์นี่ก็จะเป็น U10 เยอะ12เต็มไม่มีอ้าวเวลาลูกนี้ปาดมาลูกนี้ไงโอ้โหเข้ามือต้นหนาวครับตรงนี้
ถือว่าอ่านเกมได้ดีครับป๋าจังหวะนี้
เกมแน่นอนมากครับประตูมือหนึ่งครับ
ใช่ครับมือสองไปไหนครับ
มือสองขาด
โอเคครับ
ไม่มา ไปแย่งปุยทานลงทานที่กระถินยังไม่มามือสอง
เนี่ยอย่าให้ผมจับคู่กับป๋าตุ๋ยนะแต่
เข้าใจ เอาแล้วครับลูกนี้เป็นของแรปเตอร์
ครับ
แมสซี่บอสทุ่มยาวก็มาเอาแล้วลูกนี้โอ้ยังสกัดได้โอ้โห
3 นาทีท้ายครับ3 นาทีท้ายครับคู่ชิงชนะเลิศเตรียมพร้อมเลยนะ
จุดโทษใช่ไหม จุดโทษใช่ไหม
ครับผม
เอาแล้ว
หากเสมอในเวลาในจุดโทษนะครับ
เสมอไปว่า จุดโทษอย่างเดียว
ใช่ครับคู่ชิงชนะเลิศเตรียมความพร้อมเลยนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญครับพบกับโปรชิคคาเดมี่ครับเตรียมความพร้อมของท่าน
เอาแล้วแต่งหน้าทาปาก
ที่ประตูทางเข้าได้เลยนะครับ
แต่งหน้าทาปากรอไว้เลย
โรงเรียนอัสสัมชัญครับกับโปรชิคอะคาเดมี่ครับเตรียมความพร้อมกันเลยครับ
โปรคิกมาในชุดสีเขียวเขียวเขียวมิ้น
ใช่ครับ มาต่อครับตอนนี้อาฟู FC อาฟู FC อาฟู FC ไหลเข้าไปด้านใน
เอาแล้ว มาแล้วโอ้โห ลูกนี้ยังสกัดบอลได้ลูกนี้โอ้โหเจ้าหนูนี่ผิว ไหวทางซ้ายแล้วไปแล้วไปแล้วหมายเลข10 10อะไรวะ11 17ตาลายแล้ว มองไม่เจอต้องโทษผู้ปกครองอัสสัมชัญแล้วนะ <laughs> ปรับแปรเปล่าเลย
ผมว่าป๋าตุ๋ยจะไม่ได้เดินลงนะ
ผมว่าตะลุดลงนะ สำคัญจะลงได้ไหม
จะโดนผู้ปกครองอัสสัมชัญลากลงไป
ไม่สำคัญเขาจะขึ้นมาได้ไหม
ทำไมขึ้นมาไม่ได้ป่ะ
ผมเมาแล้ว ดูบันไดสิ ผมจะลงยังคิดอยู่เลยนะ
สนุกสนุกเลยที่สุดในสนามก็เป็นเราสองคนที่เราผมว่า
นั่นแหละดูเขาอะไรเนี่ยมันสามกษัตริย์เอาแล้วลูกนี้ยังตัดบอลได้ครับแรปเตอร์เอาแล้วลูกนี้ยังตัดบอลได้ลูกนี้แรปเตอร์แรปเตอร์แรปเตอร์เจ้าจิก ซอนฮังมินยิงลูกนี้เข้ามือต้นหนาวไป สังเกตนะป่ะแต่ละทีมในนักบอลจะคัดหน้าตามาทางนั้นเลยนะ
ครับ โอ้คัดหน้าตาดี
ไม่รู้
อีสาวส่งมุกให้ครับ
ตาลายแล้วเลย เอาแล้วยังแรปเตอร์ยังได้เจ้าซอนเฮงมินตรงนี้เจ้าเช็คนะครับลูกหล่อสุดในทีมแล้วเนี่ยตรงนี้ไปแล้วยังส่งมาไว้ได้ตรงนี้ยังพาบอลไปได้โอ้โหดูความสามารถแต่ละตัวแต่ละคนของแรปเตอร์ไม่ธรรมดาโอ้โหลูกนี้ยังเก่งมากนะสกัดบอลออกได้ นี่นะครับอย่าลืมไปนะครับ เอาให้หน่อยแรปเตอร์น้องใหม่ไฟแรง
อ่า
สนามแคมโนบ้านเกาะ
ครับ
ไปเลย
ครับ
ซอยโยเลนั่นแหละโรงเรียนบึงพญาปากไปเถอะ
ไปเลยครับ
ไปเลย ไปซ้อมไปซ้อมไปซ้อม ถ้าไปไม่ถูกโน่นเลยครับเสื้อแดงๆผู้จัดการทีมนั่งอยู่โน่นครับโน่น
อ่า
นั่งเลยตัวเล็กๆกันแหละ มีแดงนั่นแหละมีแต่ตัวเล็กๆเลยนั่งเลยสามคนนั่นแหละครับตรงหน้ามีซอสนั่นแหละร้านกาแฟน่ะไปเลยครับนั่นแหละไปติดต่อได้เลย
เอา โอ้โหช่วง30วิสุดท้ายแล้วครับป๋าครับ 30 วิแล้วครับเสมออยู่ 0-0 ครับ
เอาละครับใครจะได้ ตำแหน่งที่สามไปครอง
ใช่ครับศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ
โอ้โหนี่บ้านพี่เมืองน้องเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ครับไม่ใช่เขมรกับเกาหลีแน่นอน เอาแล้วโอ้เจ้าสอนเอาไปไงลูกนี้ตัดยังยิงยังยังยิงยังโอ้โหไอ้นายรอตังทองบอกแล้วอย่าให้ลูกแบงค์พันลูกไปซื้อของ
โอ้แฮนด์บอลครับ
อ้าว
โอ้โหเอาเลยสิครับ
เอาแล้ว
กลายเป็นแฮนด์บอลในย่านนี้ครับป๋าครับ
เอาแล้ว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 แล้ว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 
โอ้โหเอาสิ
กรรมการกันตาดีเกิน เพิ่งตื่นนอนด้วย ยังมองเห็นนี่ บอกแล้ว อย่า
ซอตึงมินครับจัดงามๆสักลูกเหน่ครับ
เอ้าซอนอยู่ไหนนะซอนไปโน่นแล้ว
ซอนคนไหนครับคนไหนครับซอนตัง
โน่นน่ะซอนไงเท้าใส่เอวอยู่นะเอาลูกนี้ยิงเดียวได้แล้วยังอีก
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหโหโห นั่งไงซอนนั่งไงซอนซอนนั่นแหละให้ซอนซอนอ้าวซอน
โอ้ แล้ว
ซอนโดนเกี่ยวขาหลังล้มลงไปแล้วนั่นน่ะซอนเฮงมินนั่นแหละ
โอ้น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วครับป๋าครับ
จมูกแตกเพราะว่าโดนโต๊ะที่ร้านมา ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเอาแล้วกลับแล้วกลับอีกลูก ถ้าเข้าลูกนี้แม่ปิดร้านเลย
ปิดทำไมครับ
หนีเจ้าหนี้มา
<laughs>
เอาแล้วซอนอัดฉีดมาแล้วซอนอุ้ยปั๊บโอ้โหลูกนี้อ้าวลูกนี้ยังอีกเป็นยังไง
ชาร์จผู้รักษาประตูครับ
อ๋อ ไปหอมแก้มผู้รักษาประตูมันฟาวลูก เอาแล้วเจ้าฟีโนส่งมาแต่ยังไม่พ้นแตะซี่พอดอัดเข้าไปอีกต้นหนาวถอนสายบัวรับลูกอย่างสบายเอาแล้ว
เอาแล้วป๋าครับไม่จบในเวลาครับเอาแล้วสิ
เอา
เอาแล้วครับจะเป็นจุดโทษครั้งแรกของรายการเลยครับ
ครับอะไรจะเกิดเกิดอะไรจะเกิด
ครับ
เอาแล้วครับเลือกตัวผู้เล่นที่เตะไม่ดีที่สุดลงไป
เอาแล้วสิครับ
เอา โอ้โห
อิจฉาเนาะ
โอ้ย ประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ปกครองที่มานะครับ
อึดะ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 
ไม่ มีด่านตั้งอยู่ตรงนี้
เก็บเอาครับเก็บคนที่ดีที่สุดของท่านครับส่งนะครับ
เก็บคนที่ดีที่สุดครับ
เอาละครับตอนนี้ครับจัดไปเลยครับบอกว่าอัดฉีด 500เลยครับถ้าชนะไม่ได้
เอาแล้ว ถือว่า ไปถือใบมีดโกนมาถือว่าคมละ
ใช่ครับ
รองรับมาแล้ว
เอาละครับ
เอาแล้วลูกนี้เกิดขึ้นได้ ลูกจุดโทษอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้การศึกษาก็ทางแรปเตอร์
ใช่ครับ
นี่ ถ้าในสนามยิงไม่เข้าเดี๋ยวให้ผู้จัดการทีมลงมายิงครับแรปเตอร์
ไอ้ผู้จัดการทีมแรปเตอร์ผมไม่ห่วงเท่าไหร่หรอกครับ
เนี่ย ทำไมครับ
ผมห่วงทีมมาฟู่นี่เลยครับ
อ๋อไอ้นี่สุดยอดอยู่แล้ว
ครับ
ผู้จัดการทีมแรปเตอร์ก็ไม่นี่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
อาฟู่นี่
ใช่ครับถ้าตอนเริ่มต้นรายการผมไม่ห่วงครับ
เจอกันไปแล้วอยากให้หน้าแดงแล้วกัน เอาละครับมาดูกันอะไรก็เกิดขึ้นได้จุดโทษ น้องต้นหนาวกับน้องภูผาครับ
โอ้ภูผากับต้นหนาว
ภูผากับต้นหนาวครับ ใครจะหนาวก็ขึ้นไปบนภูผาแล้วก็เป็นหนาวเลย เอาแล้วภูผาได้เซฟก่อนตรงนี้ซ้ายนักสู้ โอ้โหหน้านิ่งเพชรฆาตหน้านิ่งครับ
ครับ
อาฟู่
1-0ครับสกอร์รวม
ลูกชายหัวแก้วหัวขวด ไม่หัวแหวนดิ หัวขวดต้องเรา เอาละเป็นเนี่ยซอนฮังมิน
ของคนนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ครับ
นี่แหละเจ้าของร้านอาหารที่30 กันยาเนี่ย
โอเคครับ
ไปหาร้านเขาให้เจอแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
เอา เดี๋ยว ไอ้ นาย อะไรเนี่ย
เอาเลยครับ
หนูจะยิงลอดดากใช่ไหมลูกอย่าหา เอาแล้วลูกนี้ แม่ยุอาทิตย์
เอา
อ้าว
ละสิ
ยังไม่ฟังราคาเลยยิงซะแล้ว โอ้ย แล้วก็ยิ้มด้วยนะถ้าเป็นคนอื่นยิงไม่เข้ามันร้องไห้แล้วเนี่ย
ครับ
แม่ไม่ให้เข้าบ้านแล้วแหละ เออเอาแล้วที่
หัน
ยิงยังไงไม่เดินเกมออกจากมือ
โอ้ ย
หันไปทางโน้นเขายิงแล้วเอาแล้วแรปเตอร์เอาแล้ว
1-1ครับสกอร์รวม
ปีนาว เอาแล้วยังเสมอกันอยู่ครับลูกนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ อันนี้น้องบีมครับน้องบีม
คนที่3แล้วครับ
โอ้มันยิงฉากตะกะเล่ไปเลยเว้ย
2-1ครับสกอร์รวม
อ้าวเดี๋ยวเราดูคนนี้ของ โอ้นี่จอมยิงจุดโทษไม่ธรรมดาเลย
ครับ เข้าเพื่อเสมอครับถ้าไม่เข้าจบเลยฮะ
ไม่เป็นไรเขาปล่อยให้ยิงกันถึง6 ทุ่มมาเลย
เนี่ยไอ้นี่จะจับมือไอ้นี่ตบหัวเลย เฮ้ยกูไม่จับกูตบเปี้ยเลย โอ้โห
โอ้โหบอกแล้ว
2-2 ครับสกอร์รวม
เด็กคนนี้มีของเด็ดขาดมาก ก็ยิงผ่าจักเล่เหมือนกันแหละ
จุดโทษจุดที่2ครั้บ
เอาแล วจุดโทษจุดที่สองลูกนี้เอาแล้วมีสีตาด้วย ได้เปรียบแล้ว ครับ ฟังกรรมการไหมลูก รู้เรื่องไหมน่ะ ไม่เขาถามตากล้อง
โอ้โหไปคนละทางเลยครับ
มุมเดียวกันแค่ฟีโน่เลย เอาขอโทษครับไม่น่าทำให้เขาเรียนเปรียบ เอาแล้วครับลูกนี้เข้าเพื่อ
ชนะครับ โอ้ยยังไม่จบครับ
ไอ้นาย
มีบอกอาชีพแรปเตอร์ลูกละ100ด้วยครับ
แรปเตอร์ลูกละโอ้ย100เลยนะ
ใช่ครับจุดโทษ
เอาแรปเตอร์ลูกละ100อาทิตย์คนเซฟหรืออาทิตย์คนยิง
ทั้งเซฟทั้งยิงครับ โอ้โห
อ้าว
เลย
อ้าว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  เดี๋ยวคนข้างดูผู้จัดการแรปเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวตกเอานางจะดีใจโอเคอย่าปีนอย่าปีนอย่าปีน
ไม่ได้ครับ
เอาแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ ปัน น้องสองปันครับตรงนี้ปันปันครับ
โอ้ไม่ได้ครับ แม่แกจะรีบไปไหนครับ
ผมว่าน่าจะ6 ทุ่มแหละ เขาว่าอาชีพนะลูกเอาไป
โอ้ เสาหล่อปันปันยิงชนเสาเต็มๆเลยเมื่อกี้เนี่ย อ้าวยังไม่ได้ครับ
ผมว่าต้องถึงผู้จัดการทีมนั่นแหละยิง
นี่มาอีกแล้ว
เอาแล้วสายนักสู้
รอบหนึ่งแล้วครับในรอบหนึ่งแล้ว
เอา
ฟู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 
มิตวะอ้าว
โอ้ ไม่ได้ครับ อะไรครับเนี่ย
เช็ค ผู้จัดการสั่งมาแล้วนะเช็ค
คนนี้ยิงไม่เข้าขาดขยับไปจุดโทษจุดที่หนึ่งใหม่ไหมครับ
ผมว่าไปหน้าประตูดีกว่า
นั่นไงครับ
เช็คเอ้ย
เดี๋ยวนะนี่นะ
ดูหน้าผู้จัดการหน่อยเช็ค
เอาผู้รักษาประตูยังไม่ได้ยิงนี่ครับ
เอาแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ว่า อ้าว
ตามนี้กันครับ
ว่าไง
เพราะว่ามันวนรอบอยู่จริงแต่ผู้รักษาประตูยังไม่ได้ยิงเมื่อกี้ครับ
อ๋อครับครับครับยิงใหม่ครับยิงใหม่
ใช่ครับคือ ใช่ครับก็คือรอบใหม่ไปเลยครับผม
ครับไม่นับไม่นับครับ
เขาเข้าใจตรงกันแล้วเข้าใจตรงกันแล้ว
ครับครับตอนนี้มายิงกลางสนามเลย
อันนี้รอบใหม่เลยนะผู้รักษาประตูก่อนเลยครับ
อ้าว โอเคครับครับ โอเค เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเค
เอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว ผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีแล้วแบบนี้
ครับผมโอนาน่าป่ะ
โอ้ยอยากไปพูดถึงครับ
นี่ผมแล้วไป ผมก็นึกได้คนเดียว อ้าวเราต้องหันด้วยไหมนี่
อะไร อ้าวยังไม่จบครับ
ไอเราก็นึกว่าสั่งให้คนยิงหันหลัง โง่ โง่ โอ้อดข้าวด้วย เกือบมึงอดข้าวแล้วนี่เรา
เอาเลยครับสกอร์เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูสกอร์ก่อนนะตอนนี้
ไม่รู้
4-3แล้วครับ
ถ้าตรงนี้เข้าเสมอ
ใช่ครับเข้าเสมอถ้าไม่เข้าจบเลยครับ
ถ้าไม่เข้าก็นั่นแหละ
นี่โอเคอ่ะจะทำอะไรก็รีบทำมา
เช็คถ้าไม่เข้าไปขี่กูผู้จัดการอ้อมสนามเลย
เอาละสิ อ้าวจบเกมจบเกมจบเก
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับจุดโทษ
ม โอ้กลายเป็นอาฟูเอฟซีครับเอาชนะจุดโทษแรปเตอร์ไปได้ครับ
โอเคถือว่ามาสุดยอดแล้วครับเตอร์ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ ใช่ครับเอาชนะจุดโทษสกอร์รวม 4-3 ครับคว้าอันดับที่ 3อาฟูเอ็กซ์เดอะมอลล์ไปครองเลยครับ
ครับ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 
ต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศอันดับที่
ก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดทั้งสองทีมครับทีมพี่ทีมน้อง
1 ครับ ใช่ครับเป็นการชิงอันดับที่ 1 ครับ
เด็กทุกคนคือเพื่อนกันมิตรภาพ
ถูกต้องครับ